พอได้เข้ามาทำแล้วรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดครับ เพราะว่ามันเป็นการจัดฟันแบบใส ผมบอกเลยนะครับว่าทำเถอะครับ มัน มันเป็นการตัดสินใจที่ยังไงก็ไม่เสียใจแน่นอน ครับสวัสดีครับ ชื่อคณาคมนะครับ จัดฟันกับคุณหมออานนท์ครับ ผมรู้จักคลินิกนี้จากการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหลายๆด้านนะครับ แล้วก็สุดท้ายตัดสินใจที่นี่เพราะว่าดูเป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานครับ ก่อนที่จะมาจัดฟันนี้ฟันของผมค่อนข้างเอ่อ มันเบียดกันค่อนข้างมาก แล้วก็มีการดันกันจนมัน มันเสียรูปทรงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ช่วงกลางค่อนข้างแคบ อันนี้ผมก็ได้คุณหมอช่วยขยายให้มันกว้างขึ้น แล้วก็ทำให้ฟันเรียงตัวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นครับ ก่อนที่จะเข้ามาก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า เอ่อตอนนั้นฟันไม่สวยมันก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างมาก ก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าไม่ทำก็คงไม่ได้ทำสักทีถึงจะอายุค่อนข้าง เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็เลือกที่ว่าทำดีกว่าที่จะไม่ทำตลอดไป พอได้เข้ามาทำแล้วรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดครับ เพราะว่ามันเป็นการจัดฟันแบบใส เรียกว่าไม่มีคนสังเกตเห็นเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทุกคนที่เจอกันขนาดผมบอกว่าผมจัดฟันอยู่เขาก็ยังจัดตรงไหนทำไมมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นจะเป็นการจัดฟันตรงไหนเลย คือมันมันใสจนมองไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นก็มันก็สร้างความมั่นใจได้ค่อนข้างมากครับ ขั้นตอนการบริการเรียบร้อยมากครับ คือพนักงานทางส่วนด้านหน้าเขาก็ให้ความเอาใจใส่เป็นอย่างดี มีการถามไถ่ว่าจัดฟันเป็นยังไง เจ็บไหม ต้องการอะไรช่วยเหลือเพิ่มเติมเขาก็ยินดีจัดหาให้ ได้รับความช่วยเหลือค่อนข้างดีครับ คือทำดีผมบอกเลยนะครับว่าทำเถอะครับ มัน มันเป็นการตัดสินใจที่ยังไงก็ไม่เสียใจแน่นอน เพราะว่ามันมันเป็นประโยชน์ต่อเราในระยะยาวตลอดชีวิตครับ